สวัสดีครับผมกับน้อ ทีมงานเฮ็ดต้นเทียนของเฮามื้อนี้นะครับกลับมาถึงขั้นตอนการทาสีครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็โป้ เสร็จแล้วก็ขัด เมื่อขัดเสร็จแล้ว เราก็ทาสีครับได้ช่างสีจากหัวหน้าหนุ่ยครับ ทาสีเสร็จแล้ว ก็จะเก็บไว้เพื่อจะติดเทียนอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คือทาสี แล้วเราก็จะไปเก็บไว้ในที่ ที่ไม่มีฝุ่นที่ไม่มี คนเข้าไปใกล้เพื่อจะให้คณะทำเทียนเนาะติดเทียนใช่ไหมครับพี่วิเนาะ ใช่ครับผมน้าหัวหน้าหนุ่ยใช่ไหมครับ ครับนี่แหละครับจะออกมาสวยงามมากครับทาสีจัดทาสีอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับเพื่อให้สีมันโดดเด่นขึ้นมานะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับต้นเทียน
แต่เรียม
ขั้นตอนที่จะติดเทียนในป่าต่อไปคือติดเทียนไงตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำเป็นสุดท้ายแล้วเนี่ย ใช่ใช่
มาโต้กัน
ครับ
ช่างหน่อยครับ
ครับผม
เป็นไงครับเป็นไง
รู้สึกร้อนนิดหน่อยครับ
ร้อนนิดหน่อย
อากาศร้อน
ต้มเสร็จก็ตักมาใส่ขันไว้ขันไว้ขันไว้เป็นก้อนๆไว้นะ
ไม่ทายอีกครั้งหนึ่งไงก็ทายอีกครั้ง
ไม่ใช่รอบนึง
ทายอีกรอบหนึ่งกำลัง
ไม่เสมอ
รอบเดียวเองใช่
ไม่ได้ผสมน้ำสีเลยนะ
อันนี้สวยงามมากครับ สวยงามมากครับผม เทียนเส้นผ่าศูนย์กลาง60 นิ้ว กับ แปดเหลี่ยม ที่พูดกันมานะครับว่าสื่อความหมายของ มรรคมีองค์8นะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการติดลงรายละเอียดติดลายครับ ให้มันสวย